สวัสดีค่ะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ได้วันไหน แจกแบบไหน เหลือ ห้าพัน บาทหรือไม่ เช็คที่นี่ ย้ำกลุ่มเปราะบาง เงินยังไม่เข้า รีบแก้ไข เตรียมโอนซ้ำให้อีก สาม รอบวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รมช.คลัง กล่าวยืนยันว่า โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่ หนึ่ง นั้นรัฐบาลเดินหน้าต่ออย่างแน่นอน นายเผ่าภูมิกล่าวต่อว่า แต่ในรายละเอียดนั้นจะต้องหารือกันในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นายเผ่าภูมิกล่าวอีกว่า ซึ่งคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจจะดูในภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจ การกระตุ้นช่วงเวลาไหนหรือรูปแบบไหนที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม กำหนดการนัดประชุมยังไม่มีการนัด เนื่องจากปัจจุบันนางสาวแพทองธารรวมถึงกรรมการหลายภาคส่วนต่างติดภารกิจเร่งด่วนลงพื้นที่เพื่อติดตามและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ แต่คาดว่าจะมีการนัดในเร็วๆนี้และจะดำเนินการให้เร็วที่สุด นายเผ่าภูมิกล่าวว่าส่วนกรณีกระแสข่าวว่าจะแจกกลุ่มเฟสสองเหลือ ห้าพัน บาทต่อรายนั้น ตัวเลข ห้าพัน บาทนั้นถือว่ายังไม่มีนัยสำคัญต่อการพิจารณาของคณะกรรมการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นขอให้รอผลการประชุมจากคณะกรรมการดีกว่าเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง รูปแบบไหนเวลาไหน ยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าการแจก หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์ทุกคนจะได้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน แต่จะแจกในมิติไหนรูปแบบไหนวิธีการอย่างไร ระยะเวลาไหนต้องรอคณะกรรมการการกระตุ้นเศรษฐกิจ นายเผ่าภูมิกล่าว นายเผ่าภูมิกล่าวว่าขณะนี้เรื่องของแหล่งเงินนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะรัฐบาลได้กันวงเงินไว้เพื่อดำเนินการโครงการนี้แล้ว แม้ว่าจะมีการใช้เงินเพื่อเยียวยาอุทกภัยก็ไม่กระทบ นายเผ่าภูมิกล่าวอีกว่าส่วนการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนั้นในภาพรวมทุกอย่างเรียบร้อย และเป็นไปตามกระบวนการแม้จะมีส่วนที่โอนเงินไม่สำเร็จบ้าง เนื่องจากยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ นายเผ่าภูมิกล่าวว่าทั้งนี้กลุ่มที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ยังสามารถไปดำเนินการได้และจะได้รับเงินในรอบจ่ายซ้ำ โดยกรมบัญชีกลางจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน สาม ครั้งได้แก่ ครั้งที่หนึ่ง จ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สองจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สามจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เมื่อพ้นกำหนดการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สามแล้วจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จเร่งไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์หรือกรณีคนพิการก็เร่งทำบัตรประจำตัวคนพิการให้แล้วเสร็จ ซึ่งรัฐบาลจะโอนเงินย้ำให้สามครั้ง นายเผ่าภูมิกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ